สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ก็จะชวนทุกคนค่ะ มาทานมะม่วงเบาคลุกค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็สั่ง Delivery มาอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็นมะม่วงเบาค่ะ คลุกกับพริกเกลือแล้วก็น้ำปลาหวานนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อารมณ์แบบคนไม่สบายเป็นหวัดค่ะทุกคนแต่ว่าอยากหาอะไรที่แบบทานแบบเปรี้ยวๆค่ะอ่าเรามาลองทานกันเลยดีกว่าค่ะเนี่ยทุกคนมะม่วงเบายั่วๆจ้ะอืมทุกคนคือกรอบอะมีความกรอบด้วยแต่ว่าเผ็ดนิดนึงนะเพราะเมย์ก็จะแสบคออยู่แล้วนิดนึงไม่ค่อยสบายแต่ปกติรสเนี้ยก็คือจะทานได้ไม่ไม่เผ็ดมากค่ะเป็นหวัดมาสองสามวันแล้วนี่ค่ะเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากอืมทุกคนใส่น้ำปลาหวานเยอะๆนะคะเปรี้ยวค่ะเปรี้ยวแต่อร่อยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะเดี๋ยวไม่ให้ดูซูมให้ดูใกล้ๆอ่ะนี่นะคะอืมกินกับหัวหอมบ้างค่ะเปรี้ยวแต่อร่อยค่ะทุกคนแซ่บเวอร์ค่ะนะคะเนี่ยค่ะ ครับผม ได้ครับนอนได้เลยลูกสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เมย์ขออนุญาต ไปทานมะม่วงเบาคลุกก่อนนะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ